แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เมนูจี
เมืองไทยชอบกินรสชาติจัดจ้าน เราจึงตามหาเมนูแซ่บถูกปาก จี๊ดถูกใจจนต้องร้องซี๊ด
สดจี๊ด
อร่อยแซ่บกินสดแค่เห็นก็จี๊ด
หัวไทย
โดยสี่พิธีกร เจ้าของรายการโทรทัศน์และผู้สร้างแรงบันดาลใจด้านธุรกิจของไทย ก้องอัครรัตน์นิติพล แม่ค้าข้าวแกงขวัญใจมหาชน เจ๊ตงหมูทอดร้อยล้าน ตลกคิ้วทองหล่อหาอารมณ์ดี บอลเชิญยิ้ม นางร้ายหน้าสวยนิสัยน่ารัก แก้มบุ๋มปริยดาสิทธาชัย แซ่บสดจี๊ดอร่อยแซ่บสามเมนู เมืองราชธานีแห่งล้านนา มาถึงถิ่นต้องห้ามพลาดกับเมนูแซ่บเคี้ยวเพลินไร้สะดุดเมนูแอบปลาไร้ก้าง อาหารพื้นเมืองล้านนาหมกก่อนย่าง คิดค้นให้แซ่บง่ายเคี้ยวเพลินจนลืมกลืน กับเนื้อปลานิลทอดก้าง คลุกเคล้าด้วยพริกแกงเครื่องสมุนไพรรสแซ่บสูตรคุณยายที่เสิร์ฟความอร่อยมายาวนานกว่า ห้าสิบเก้า ปี แซ่บพื้นบ้านล้านนา เมนูแกงผักเชียงดาปลาแห้งหม้อนี้รวมของดีเมืองเหนือของไทย ทั้งผักเชียงดาริมรั้วหลากสรรพคุณ โคจรมาเจอกับปลากดหลวงตากแห้ง มันหอมควันจากดอยเต่า แหล่งผลิตปลาแห้งแหล่งใหญ่ภาคเหนือ และไข่มดแดงเม็ดแป้ง กัดป๊อกแตกปั๊บเปิดสูตรพริกแกงเพชรดอยงาม ต้นตำรับดั้งเดิมหอมกลิ่นถั่วเน่าที่ไม่เน่าสมชื่อนะคะ กินชาตินี้ชาถึงชาติหน้ากับเมนูปิ้งย่างหมาล่า สัมผัสเครื่องเทศรสเผ็ดร้อน แบบจีนเสฉวนสูตรเชียงใหม่ ที่มีเอกลักษณ์ทานแล้วเผ็ดจนลิ้นชา สูตรคิดค้นโดยหนุ่มชาวไต้หวันที่ชื่นชอบหมาล่าเป็นชีวิตจิตใจ ปิ้งร้อนๆแซ่บโดนใจชาวเชียงใหม่เจ้า ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลบัตรส่วนลดจากร้านบ้านไร่ยามเย็น ติดตามกติกาได้ที่ Facebook Fanpage แซ่บสดจี๊ด สวัสดีเจ้า พามาแซ่บเมืองล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยเมนูที่ใครมาก็ต้องห้ามพลาด เมนูแอบปลาไร้ก้าง แอบเมนูพื้นบ้านภาคเหนือ คล้ายห่อหมกของภาคกลาง แต่เปลี่ยนจากนึ่งเป็นย่างไฟอ่อนๆ โดยปกติแอบปลาจะใช้ปลาเล็กปลาน้อยเป็นวัตถุดิบหลัก เวลารับประทานจะต้องระวังก้างปลาติดคอ แต่วันนี้รับรองคุณผู้ชมไร้กังวลเรื่องก้างๆไปเลยค่ะ เพราะร้านนี้เขาจะเลือกใช้เฉพาะปลานิลเนื้อเยอะมีความแน่น มันและหอมกลิ่นโคลนจากลำน้ำปิงนำมาแร่เอาเฉพาะเนื้อเท่านั้น เติมความแซ่บด้วยเครื่องพริกแกงเหนือ ตกทอดความแซ่บมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย ซ่อนเคล็ดลับด้วยใบขิง หน้าตาคล้ายใบตอง แต่ว่าความหอมนั้นรุนแรงจนกลบกลิ่นคาวปลาได้เลย ตามไปแซ่บกันที่ร้านบ้านไร่ยามเย็นค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการแซ่บสดจี๊ด
สวัสดีค่ะ เมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทยจ้า
นะ
วันนี้พาแม่มาไหนเนี่ย
แม่คะมีรถแดงแบบนี้มันก็ต้อง
คือ ไม่น่าจะพลาดเชียงใหม่ค่ะ
ถูกต้องค่ะตอนนี้ค่ะเชียงใหม่เนี่ยติดสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอันดับสองของโลกเพราะฉะนั้นนะคะต้องมาค่ะแล้วเราก็ต้องมาชิมอาหารเขาซึ่งอาหารที่นี่เนี่ยบางชื่อเนี่ยเรียกว่าชื่อแปลก
เหรอ แปลกขนาดไหน ถ้างั้นจัดแปลกๆมาให้แม่เลยแม่ชอบ
เมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่าแอป
แอป
แม่
อย่างนี้อ่ะ
นั่นไม่ใช่นั่นมันแอปแล้ว
เอาเหรอ ไม่ใช่เหรอคะ
แอปที่หนูบอกนี่คือนี่แอปป่าไร้ก้างรับรองว่าเด็ดแน่นอน
ไม่รอแล้ว เดี๋ยวแม่บอกรถให้เลยมาถึงแล้้ว
มาแล วนี่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่
อันนี้นะ
ค่ะ
ะ
คะคือคุณเพลงค่ะเป็นลูกเจ้าของร้าน
โอ้น่า
และนี่ก็เชฟเห็นบอกว่าที่ร้านนี้เนี่ยเมนูแนะนำเลยก็คือแอป
แอป
ปลาไร้ก้าง
แอบปลาไร้ก้างค่ะ
เขาเขาเรียกแอปแอปแอปเขาเรียกอะไรคะ
แอป
เรียกได้ทั้งสองแบบค่ะแต่ถ้าเป็นเชียงใหม่จริงๆจะเรียกว่าแอบ
อืม
แอปเนี่ยมันคือเมนูอะไรอะคะจริงๆแล้ว
ค่ะเอ่อแอบนี้คือมันมีมาเป็นการประกอบอาหารมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ
โอ
ก็คือจะค้ล้ายกับการทำห่อหมกทาง
ภาค
ภาคกลาง
ภาคกลางค่ะ
กลางอ๋อ
กรุงเทพอ๋อ
แต่ว่าเราจะไม่ใส่กะทิค่ะแล้วก็จะใช้ใบตองเนี่ยมาแล้วก็ห่อแล้วก็ย่างไฟ
อ
แทนืค่ะ
ม
สูตรของที่ร้านนี่คือเป็นสูตรที่คิดมาเองไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นคุณยายเลยค่ะจะเน้นเป็นพวกน้ำพริกแกงค่ะที่เราใช้ผสม
แล้วในพริกแกงอะไรที่คิดว่ามันเด็ดที่สุดอะคะที่มันต่างจากพริกแกงคนอื่นอะ
ใบขิง
เอออันเนี้ย
ฮะ
แอบมองอยู่ตอนแรกนึกว่าใบตองดูดิ
อ๋อหนูก็รู้ว่าใบตอง
ใบขิงครับผมเคล็ดลับของมันคือไว้ดับคาวปลา
ไปอื่นเลย
โอ้เหรอแล้วแล้วส่วนมากอะค่ะเขาใช้ปลาอะไรทำกันนะคะ
พวกปลาสวายปลานิลค่ะ
โอ้แล้วทำไมที่นี่ถึงใช้ปลานิลนะคะ
ปลานิลนี้คือจะหาได้ง่ายตามท้องตลาดค่ะแล้วก็เราเลือกมาเพราะว่ามันเป็นปลาที่มีเนื้อแน่น
อืมใช่ อ่าใช
เวลาทานจะได้แบบว่าเอ่อเต็มคำค่ะแล้วก็ก้างมันจะใหญ่ก็คือเราสามารถเอาเอ่อ
่ อืม
เอาออกได้หมด
เลาะมันออกง่ายๆ
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ตำพริกแกงแล้วให้พี่เขาแล่ปลา
ได้ค่ะแอปปลาไร้ก้างเนี่ยนี่ก็คือขั้นตอนสำคัญเลยค่ะแม่คือการ
อืม
แล่ปลาไงไม่ให้มีก้าง
แล่ปลา เอ๊
อ่าเสร็จแล
เสร็จแล้
วแอปปลาไร้ก้าง
ว
เมนูแอบปลาไร้ก้าง เมนูเคี้ยวนุ่มสัมผัสใหม่ของแอบปลาที่ไม่ต้องกังวลเรื่องก้างปลาอีกต่อไป ด้วยเนื้อปลานิลสุดนุ่มถูกแร่เป็นชิ้นชิ้นพอดีคำให้รสหวานเค็มมันละมุนลิ้นสุดๆแซ่บไม่พอยังมีความจัดจ้านของพริกแกงสีเหลืองน่ากินในทุกคำจะมีกลิ่นความหอมของใบตองเผาทำให้แอบปลาไร้ก้างนี้หอมอบอวนชวนทานสุดๆค่ะ
โอ้โห
น่ากินมาก
คนละอันเลยค่ะแม่วันนี้
แม่เตรียมข้าวเหนียวมารอด้วยนี่ร้อนๆอยากชิม
โอ้โห
ก่อนเลย
โหเนื้อปลาทั้งนั้น
ใช่ไหมกินแบบไร้กังวลเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าก้างจะติดคอ
ค่ะ หอม
อืม
อืม เฮ้ย เข้มข้น
คือพริกแกงแบบนะสุดยอดมาก
อร่อย
นะ
รสชาติแบบเข้มข้นกำลังดีไม่เผ็ดแบบมากจนแบบทานไม่ได้แต่แบบ กำลังพอดีอะ
บอกได้คำเดียวว่าเครื่องแกงเขาถึงจริงๆไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยบอกแล้วว่าเป็นเมนูที่กินได้แบบว่าไร้กังวลเลยว่าก้างจะติดคอเรา
ค่ะ ไม่ต้องกลัวก้างและไม่ต้องกลัวอ้วนด้วย
น่ากินอ่ะ
ใช่ค่ะแม่ไม่ถามหนูเลยเหรอคะแกงแคไก่
อะไรอ่ะ โอ้แล้วเนี่ยลูก
คั่วเห็ดถอบยอดมะพร้าวเอ้ยยอดมะขามอ่อน
<laughs> ยอดมะขามค่ะอืม
ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
อืม
อันนี้หอมมากอ่ะ
อร่อยค่ะ
สุดยอดไหมคะ
อร่อยค่ะ
อืม
ร้านนี้ค่ะแซ่บสดจี๊ด
ค่ะมาเชียงใหม่อย่าลืมมาร้านบ้านไร่ยามเย็นนะคะบรรยากาศพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองกับความประทับใจของคุณค่ะ
เชิญตามไปแซ่บแอบปลาไร้ก้างได้ โดยใช้ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง ผ่านแยกแม่โจ้ มุ่งหน้าไปแยกข่วงสิงห์เบี่ยงรถออกซ้ายมือ เพื่อกลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิง แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยวัดลังกา สังเกตวัดลังกา ให้เลี้ยวขวาเข้าซอยถัดจากวัดลังกา แล้วตรงไปอีกประมาณ สองร้อย เมตร ร้านบ้านไร่ยามเย็น ตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายมือ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ เมนูต่อไป เมนูแกงผักเชียงดาปลาแห้ง ตามดูช่วงหน้าค่ะ
เป็นยาลูกเป็นยา
ขมแบบกินได้โอ้ขมมันเพิ่งออก
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด
เสิร์ฟแซ่บถ้วยสองแกงผักเหนือหอมกลิ่นปลาแห้งรมควันเมนูแกงผักเชียงดาปลาแห้งเมนูพื้นบ้านล้านนาที่ใช้ผักเชียงดาหรือผักเสียงดาไม้เลื้อยริมรั้วเหนือที่นิยมนำมาแกงรสขมเพราะเป็นผักที่ดูดน้ำตาลโดยจะคัดเฉพาะยอดอ่อนมาแกงเนื่องจากให้สัมผัสที่นุ่มลิ้นกว่ายอดแก่ที่มีรสฝาดแกงรวมกับปลากดหลวงแห้งจากชาวบ้านดอยเต่าซึ่งเป็นบริเวณต้นน้ำของเขื่อนภูมิพลชาวบ้านแถบนั้นจึงประกอบอาชีพประมงน้ำจืดเป็นส่วนใหญ่ปลากดหลวงแห้งที่นี่นั้นมีเนื้อแน่นหอมควันเมื่อนำมาแกงกับพริกแกงโขลกเองมีกลิ่นอายเมืองเหนือจากถั่วเน่าเครื่องปรุงภาคเหนือที่ทำจากถั่วเหลืองเอามาหมักแล้วตากแห้งมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวรสเค็มมันเรียกน้ำลายตบท้ายด้วยไข่มดแดงเม็ดแป้งสีขาวนวลที่ส่งตรงมาจากเมืองลำพูนครบเครื่องพร้อมเสิร์ฟความแซ่บกันค่ะ
มาร้านที่สองแล้วค่ะแม่
เนี่ย แม่จะพาลูกมากินผักเชียงดาใส่ปลาแห้ง
เชียงดาคืออะไรคะแม่
เชียงดาคือผักพื้นบ้านของทางภาคเหนือเลยนะลูกเป็นผักที่เขาขึ้นกันตามรั้วริมรั้ว
ข้างบ้าน
แล้วก็ปลาแห้ง ซึ่งเด็ดมากแล้วหอมปลากดหลวง
ปลาอะไรคะ โอ้ชื่อแปลก
มีช็อตเด็ดกว่านั้นอีก
อะไรคะอะไร
ไข่มดแดง
งั้นไปหาเขาเลยค่ะ เจ้าของร้าน
ไปค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้าอันนี้คือคุณแม่ผา
เมนูนี้เนี่ยมันมีที่มายังไงคะ
มันเป็นอาหารพื้นบ้านของคนเมืองอะเจ้า คือมันจะขึ้นตามหัวตามฮาวเนาะ
อืม
คือแกงกินง่ายๆอะเจ้า
รสชาติมันเหรอคะ
มันจะออกขมน้อยๆเจ้า
แล้วอย่างนี้มันมีความเด็ดยังไงคะเนี่ยเมื่อมันขมแบบนี้ค่ะ
สรรพคุณของเปิ้ลนะเจ้า เปิ้ลจะมีวิตามินซีสูง
โอ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใครที่เป็นเบาหวานเขาจะเอามาชงเป็นชา
้
แล้วมันเด็ดยังไงอะคะในเมนูเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เมนูนี้มันมีความเด็ดความหอมของ
ความเด็ดของเขาเลย
น้ำปลาแห้งหรือว่าปลากรอบนี่นะคะ
น้ำปลาแห้ง
อ๋อ ปลากดหลวงเจ้า
ไม่เคยได้ยินเลยอะ
มาจากดอยเต่าเจ้า
นอกจากปลาแล้ว แอบเห็นมีไข่มดแดงด้วย
พอดีมันมีเป็นหน้าไข่มดแดงเขาก็เอาเอาไข่มดแดงใส่ตัว
ค่ะไข่มดแดงอันนี้มันจะมีคือช่วงไหนช่วง
ไข่มดแดงนี่จะมีหน้าฮ้อนเจ้า
แอบได้ยินมาว่ามันส่งตรงมาจากจังหวัดลำพูนเลยเหรอคะ
เจ้าจากจากเมืองลี้เจ้ามันมีสวนลำไยนักเนาะสวนลำไยสวนมะม่วงนะฮะ
มันมีอะไรบ้างคะที่เหลือ
พริกแกงก็มีถั่วเน่าแคบเนาะ
อะไรนะคะ
ถั่วเน่าถั่วเน่าแคบเป็นเป็น
ถั่วเน่า
แคบ
แคบ
แคบนี่หมายถึงเป็นแผ่นนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ถั่วเน่าเป็นแผ่น
เป็นแผ่น แล้วเขาก็มาหิงไฟมาหิงไฟ
ค่ะ เอามาย่างไฟ
เจ้าแล้วก็เอามาตำ
มีไหม
ถั่วเน่านี่ใส่แล้วเขามันช่วยเรื่องอะไรเหรอคะ
ทำให้หอมทำให้รสชาติมันนัวขึ้นนะถ้าเขาใส่ตัวนี้มันต้องใส่ผงชูรส
เค็มไหม
บะบะเค็มบะเค็ม
ไม่เค็มค่ะ
แม่ว่าลูกต้องเอานี่ตัดแล้วแหละลองเคี้ยวตัดกันลองดูนะลูก
นิดๆนะ
ผมแบบกินได้นะ
ใช่
อันนี้ดีกว่าเรามาลงมือ
โอ้ขม รสเพิ่งออก
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด
อันนี้คือน้ำซุป
เจ้าอันนี้คือปลาแห้งเนี่ยเจ้าเอามาต้มเนาะ
ปลา
เอามาต้มใส่จะไคร้เห็นน้อย แล้วก็ใส่หอมแดงเห็น
อืม
ใส่ใส่อะไรนะ
น้อย
ตะไคร้น้อย
ตะไคร้น้อยๆ
พอมันสุกแล้วเนาะเขาแกะแกะเอาก้างออก
ๆแกะ อยากเห็นตอนทำ
เมนูจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู จี๊ด เมนู
เสร็จแล้วค่ะแกงผักเชียงดาปลาแห้ง
จี๊ด
แกงผักเชียงดาปลาแห้ง เมนูแซ่บจัดจ้านสไตล์ล้านนา เนื้อปลาแห้งหอมอบอวลด้วยกลิ่นรมควัน ตักเข้าปากแล้วสัมผัสแน่นเคี้ยวมัน ทานตามด้วยผักเชียงดารสขม มันเข้มข้นติดปลายลิ้น สดน้ำแกงร้อนๆ ที่มีกลิ่นหอมควันสุดเย้ายวน ไข่มดแดงใหญ่สุดฟิน ที่กัดปุ๊บแตกปุ๊บในปาก หอมมันน่าทานสุดๆ เมนูรสชาติลงตัวแบบนี้ หาทานสูตรดั้งเดิมต้องมาที่นี่เท่านั้นค่ะ
น่ากินมาก
คือแบบหอมหอมแบบกลิ่นมาเตะจมูกเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลองชิมสิลูกอยากอยากลองชิมใบไอ้เนี่ย ไม่เห็นขมเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
อืม ต่างจากที่ตะกี้แก้มบุ๋มกินสดไหมลูกเนาะไม่ขมเลย
ต่างมากค่ะ
ไม่ขมเลยแล้วมันยังมันๆอีกด้วยนะ
ขมปลายนิดๆน้ำแกงเด็ดมาก
ว่าไหม
หอมมาก
ไม่เผ็ดแล้วก็เค็มนิดๆ
พอมีไข่มดแดงเพิ่มความมันเข้าไปอีกแล้วผักมันมีความกรอบในตัวของมันแล้วพอน้ำแกงที่มันมี มีความหอมของปลา
กลิ่นหอมของอ่าใช่ กลิ่นควันปลา
มันใช่มาก
เป็นไง
อืม
เนาะ
เนื้อเยอะมากเนื้อแน่น
ใช่
แล้วก็หอมมาก
ใช่ มาแล
โอ้
้
นี่อะไรคะ
ว ยำสมุนไพรค่ะ
นุ่น
ราบปลาเพี้ย
โอ้
แม่ อันนี้ก็อร่อย
เป็นลาบแบบทางเหนือค่ะหอมๆเน้นกลิ่นหอมเครื่องสมุนไพร กำลังดีค่ะ เปรี้ยว
ใช่แม่ถือว่าอร่อยเลยแหละอันเนี้ย
ๆร้านนี้ค่ะแซ่บสดจี๊ด
ถ้ามาเจียงใหม่ อยากกินอาหารพื้นเมืองที่ลำๆ เจิญมาแวะที่ร้านครัวเพชรดอยงามนะเจ้า
ตามมากินอาหารเหนือรสแซ่บได้ โดยใช้เส้นทางจากสนามบินเชียงใหม่ วิ่งสู่ถนนมหิดล มุ่งหน้าไปหนองหอย ระยะทางประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตร ร้านครัวเพชรดอยงาม ตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายมือติดถนน ตรงข้ามโรงแรมอุตสาแฟมิลี่ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ เมนูปิดท้าย เผ็ดจากจีนเสฉวนสู่เชียงใหม่ ชายันชาติหน้า
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องลอง
เอาเลยค่ะ
เฮ้ยมันดีทานไปครึ่งลิ้นแล้วนะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
กินชาตินี้ชาถึงชาติหน้า ตามไปแซ่บเผ็ดชาลิ้นกับเมนูปิ้งย่างหม่าล่าหม่าล่า เครื่องเทศเมืองจีนจากเสฉวน ทานแล้วทำให้เผ็ดจนลิ้นชา จากมะแขว่งจีนที่ต้องนำเข้าเท่านั้น ยิ่งกินยิ่งชา บวกกับพริกแห้งร้อนแรงฉบับไทย พริกไทยดำ เม็ดยี่หร่านำไปคั่วแล้วปั่นให้เป็นผง เกิดเป็นผงหม่าล่าที่เผ็ดน้ำตาไม่ไหล แต่ชาไปทั่วลิ้น นำไปทาปิดให้มิดบนวัตถุดิบสดหลากหลายให้เลือกตามใจคนชอบปิ้งย่าง ไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้น ไส้อ่อนหมู ตับ กึ๋น เบคอนพันผัก หรือจะเป็นผักต่างๆ ต้นหอมญี่ปุ่น เห็ดนางฟ้า กระเจี๊ยบ เป็นต้น เรียกได้ว่าอลังการงานสร้างคิดค้นสูตรโดยเจ้าของร้านชาวไต้หวัน ตามไปอร่อยที่หม่าล่าสี่แยกยอดฮิตเลยค่ะ
แซ่บติดลิ้นเลยครับ
ก็เผ็ดร้อนอร่อยมากครับ
เผ็ดซ่าแล้วก็แสบลิ้นมากค่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด
โอ้แม่
อะไรอะลูกทำไมมันมีไม้ไม้อะไรเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้โหมันน่ากินมากอ่ะ
ดูดิ
ก่อนเราจะไปหยิบของเขาสวัสดีเจ้าของร้านก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะพี่โตโต้ค่ะ
โอ้
เจ้าของร้าน
คือคือมันคืออะไรอะเจ๊ดูแล้วแบบน่าตื่นเต้นมากมีไม้เสียบเสียบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อ่ามันจะเป็นปิ้งย่างของจีนนะครับผมเรียกว่าหม่าล่าครับผมอ่าหม่าล่าเนี่ยแปลมาจากภาษาจีน หมาแปลว่าชาล่าแปลว่าเผ็ดครับผมครับซึ่งจะมีเครื่องเทศหลาย ๆ อย่างมาผสมผสานการทำเป็นหม่าล่าครับผม
อันไหนคือที่ลูกค้าชอบทานมากที่สุด
อ่าที่ลูกค้าชอบ
แป๊บนึงนะเจ๊ขอถ่ายได้ไหมไม่น่าจะพ้นสามชั้นดูเด็กคือมันเยอะที่สุดในนี้ ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับผม
เห็นไหม
เอางี้เราเลือกที่เราชอบดีกว่าแม่
ได้ได้ได้
ครับผม
กี่ไม้ดีคะ อันนี้ยาวมาก
มี
อันนี้เป็นกุ้ยช่ายครับผม
ต้นกุยช่าย เอ้ยมันทำไมถึงเอากุย่ช่ายมาย่างอ่ะแปลกอ่ะใช่ไหมย่าง
แม แล้วอันเนี้ยคะ
อันนี้จะเป็น
ต้นกระเทียม
หอมญี่ปุ่นครับผมต้นหอม
หอหอมญี่ปุ่นเหรอคะ
อุ้ยหนูชอบเหรอ
ญี่ปุ่น ที่ขาดไม่ได้เป็นกระเจี๊ยบนะครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับผม
อ่ะงั้นลองลองเออเอาไปย่างเลยค่ะ
ไปล้วงสูตรดีกว่า อ่านี่ค่ะแม่อันไหนคือหม่าล่าคะ
อ่า
อ่าจริงๆเครื่องเทศเนี่ยรสรสชาติของหมาล่าคืออยู่ที่เรามากกว่า
หน้าตามัน อ๋อ
แต่ว่าเราจะขาดตัวนี้ไม่ได้ครับตัวนี้ครับผม
คืออะไรอะคะ
ตัวนี้จะเป็นมะแขว่นของเมืองจีนครับผม
โอ
อืม
ใช่ซึ่งจะไม่เหมือนมะแขว่นที่เมืองไทย
้ เท่ากับอันนี้ต้องสั่งตรงมาจากจีนเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
โอ้
มันหอมมากนะคะแม่
หอมครับผมแล้วก็กินแล้วชาเลย
จริงเหรอ
ที่เผ็ดชาหมาล่าเนี่ยเผ็ดชามาจากตัวนี้แหละครับเอาส่วนผสมห้าอย่างเนี่ยก็มาปั่นปั่นให้ละเอียดปุ๊บก็มาผสมกันครับผม
ค่ะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ เอาแบบนี้ครับผม
แบบนี้
เริ่มทำดีกว่าค่ะ
ทาน้ำมันใช่ครับต้องทาให้ทั่วครับผม
มโนว่าเราแต่งหน้าอยู่ค่ะ
อ๋อ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนูจี๊ด
หนูอยากลองชิมจริงๆครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องลอง
เชิญค่ะลูก เอาเลยค่ะ
เฮ้ยหล่น
ดูหน้าไปไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
<laughs> เป็นยังไงคะ
เฮ้ยมันดี
มันดีหรือมันไม่
ชาไปครึ่งลิ้นแล้วนะ
เป็นไงลูก
หมาล่ากินชาตินี้ชาไปถึงชาติหน้า
โอ้โห
เมนูจี๊ด เมนูจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี้ด
เสร็จแล้ว
นี่ไง
มาล่า
เย้
ปิ้งย่างหม่าล่า เมนูแซ่บรสจัดจ้านยอดฮิตที่ชาวเหนือติดใจ เอาเข้าปากก็ได้ลิ้มรสชาติความเผ็ดที่แตกต่าง ลิ้นเริ่มชาแต่ยังรับรสได้ ยิ่งกินยิ่งเพลิน จนหยุดไม่ได้ ยิ่งมีวัตถุดิบสดหลากหลายชิ้นนุ่มๆฉ่ำไปด้วยซอสหมักก็ยิ่งอร่อย เรียกได้ว่าเป็นเมนูอร่อยเด็ดเผ็ดมัน ที่กินชาตินี้ชาถึงชาติหน้า
สีสันสดใสค่ะ
คือแบบว่าสีน่ากลัวมากอ่ะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ได้เลยค่ะแม่ หนูจัดหมูสามชั้นก่อนเลยโอ้ยไม่ได้เอาไส้ก่อนเลย
อันนี้ไก่
อืม
อืม ไม่เหนียวด้วย ต่อด้วยหมูสามชั้นเลยนะคะ พวกเครื่องพวกสมุนไพรทั้งหลายอ่ะคือแบบโอ้ยเริ่มชาแล้วว่ะ
ชาไหม
อืม มันเริ่มเหมือนเหมือนซ่าๆที่ลิ้นน่ะ
ใช่อ่ะ
อืมอันนี้ขนาดทานนิดเดียวเองนะคะ
มันหอมๆนะคะแม่
ใช่
มันหอมแล้วก็
อืม
หนูรู้สึกว่ามันมีความ ความชาที่แบบว่าทนได้รู้สึกว่าสนุกอะในการกินมันเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่เหมือนเรากินปอแป๊ะตอนเด็กๆอะที่มันแบบไปแป๊ะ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 แต่อันนี้มันแบบไปยิบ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 อร่อยพูดเลยว่า
อืม ใช่ อืม ใช่ใช่
ต้องมาลองสักครั้งหนึ่งค่ะ
โอ
มาแล้วค่ะเมนูเส้ริม
อะไรอะลูก
ปลาสถานฟ้า
โอ้ชื่อจีนจีนเราเลยต้องใช้ตะเกียบกินกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม อืมอร่อย
อร่อยข้างบนนี่มันเป็นแบบ
สมุนไพรอะไรพวกนี้พวกผักชงผักชีละกระเทียมเอามารวมๆกันแล้วก็เอาไปนึ่งอร่อยเนาะ
ใช่สมุนไพร หอมๆเผ็ดๆอร่อยค่ะ
เป็นไงลูก
ร้านนี้ค่ะแซ่บสดจี๊ด
ใครที่แวะมาเชียงใหม่ท้าให้ลองกินชาตินี้ชาถึงชาติหน้าหมาล่าสี่แยกครับ
อยากอร่อยชาตินี้ก็ต้องตามไปแซ่บกัน โดยใช้เส้นทางจากสนามบินเชียงใหม่สู่ถนนมหิดลเลี้ยวซ้ายเข้าซอยหลังปั๊มปตทเจอสามแยกให้เลี้ยวขวา ผ่านหน้าโรงแรมนิมซี่เสงขับตรงไปถึงสี่แยกถนนสีปิงเมือง ให้เลี้ยวขวาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร จะเจอร้านหม่าล่าสี่แยกค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีรับประกันความเผ็ดชาถึงชาติหน้าค่ะ อาทิตย์หน้าพาบุกไปเยือนเมืองลี้จังหวัดลำพูนกินอาหารพื้นเมืองท้องถิ่นที่ใครมาเยือนก็ต้องแวะ ติดตามชมรายการแซ่บสดจี๊ดได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาทางช่องหมายเลข ยี่สิบสี่ True for You ค่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด